พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ศาสดาของเรา มีพระประสูติการ ปีจอเดือนหกสุกรวาล คัพภวุฒาน วันวิสาขปุณณมี ทรงพระเกษมสำราญดี29 ปี ในฆราวาสวิสัย ทรงพบเหตุสลดพระทัย เมื่อคราวเสด็จไป ประพาสพระราชอุทยาน พระทัยเบื่อหน่ายรำคาญ เห็นความสำราญ ที่แท้เพียงภาพมายา ทรงสละความเป็นพระราชา เสด็จจากภารา ทรงเพศเป็นพระโยคี ศึกษาตามหลักทฤษฎี ลัทธิฤาษี ที่นิยมนับถือกันมา รอบรู้เจนจบวิชา สิ้นภูมิปัญญา บรรดาอาจารย์ที่มี มิพบอุบายวิธี ดับทุกข์ตามที่ มีเจตจำนงมุ่งมา เข้าพบอาจารย์อำลา สู่แนวพนา อาศัยเพิงผ้าภาคเพียร ทรมานตนจวนเจียน พระชนชีพเกษียณ มิได้บรรลุอุดมผล จึงทรงดำริผ่อนปรน หยุดทรมานตน ฟื้นฟูพลังพระวรกาย คิดค้นเหตุผลแยบคาย ทรงพบอุบาย วิธีบำเพ็ญภาวนา ต้องดำเนินปฏิปทา เป็นมัชฌิมา พอเหมาะพอดีจึงดี ลุวันวิสาขปุณณมี ประทับอยู่ที่ ใต้ร่มนิโครธพฤกษา ริมฝั่งเนรัญชรา นางสุชาดา มาถวายมธุปายาส เสวยเสร็จมีเหตุประหลาด อธิษฐานลอยถาด ถาดลอยทวนกระแสทาน แจ้งเหตุแห่งโพธิญาณ ที่ทรงต้องการ สำเร็จทางนี้แน่นอน ครั้นสายันตะวันร้อน สายลมโชยอ่อน เสด็จข้ามแม่น้ำมา รับประเคนกำยาคา อันคนเกี่ยวยา ชื่อโสธิยะถวาย นำมาปูลาดเรียงราย ยาคากลับกลาย เป็นบัลลังก์แก้วอลังกา ประทับณโพพฤกษา บำเพ็ญภาวนา ตลอดสามยามราตรี บรรลุคุณวิเศษมี วิชาสามที เป็นสุดยอดแห่งวิชา ยับยั้งทบทวนตรวจตรา สิ้นข้อกังขา ตลอด7 สัปดาห์ผ่านไป ที่สุดตัดสินพระทัย โปรดสัตว์เวไนย ก่อกำเนิดพระศาสนา ดำรงพระชนชีพมา 80 พรรษา เสด็จดับขันปรินิพพาน เพ็ญเดือนหกวันอังคาร เป็นปรากฏการณ์ชาวโลกจดจำกันมา ณ วันนี้ดวงจันทรา โคจรหมุนมา บรรจบครบรอบขวบปี คล้ายวันวิสาขปุณณมี พระจอมมุนี ประสูติตรัสรู้นิพพาน ข้าน้อมหัตถ์นมัสการ ดวงจิตชื่นบาน ระลึกพระคุณพระศาสดา ดอกไม้ธูปเทียนนำมา สักการะบูชา ดวงจิตเกษมเปรมปรี เดินประคองอัญชลี เวียนรอบปูชนี ที่ประทับพระทศพล ขอพุทธานุภาพดล บันดาลมงคล สิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน